ดำเนินมาถึงวงสุดท้ายท้ายสุดแล้วของการแข่งขันวันนี้
วงสุดท้ายจริงๆนะครับสำหรับวงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า
โอ้โห
ผู้ชายนะผู้ชาย
ยังไง
ลาดกระบังนะแล้วก็พระนครเหนือนะ
ค่ะ พระนครเหนือ
ต้องจับตาดูดีๆเลยนะครับผมเพราะว่าวงนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ของดีบางมดเหรอคุณพี่
มี ของที่บางมด
โอ้โห
เราหามาได้เท่านี้จริงๆอ่าอยากให้ทุกคนนะครับร่วมสนุกกันนะครับวงนี้น่าจะเป็นวงสุดท้ายแล้วก็เป็นวงที่เหมือนแบบฉีกแนวจากทุกๆวงเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ อ๋อเรียกว่าเป็นวง
เป็นวงแบบเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าเขาจะมาแบบไหนอ่านะครับผมเป็นวงที่ฉีกแนวมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับต้องลุกขึ้นเต้นแหละนะ
entertain ค่ะ ค่ะ จริงๆลุกลุกขึ้นได้เลยนะไม่ไม่ต้องอายแล้วจุดนี้
อ่ะลุกขึ้นได้เลยนะครับสำหรับชาวบางมดนะมาร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
จริงลุกเลย ค่ะ ถ้าไม่เต้นจะเสียดายมาก
วันนี้วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวอีกอึดใจเดียวนะครับหลังจากจบวงนี้เนี่ยเราจะมาพบกับคอนเสิร์ตของ
อ่า Electric Neon Lamp นะคะ
นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็จะทำการประกาศผล
ประกาศผล
นะครับ
อือหือ
แล้วก็จะเจอเจอกับ Slot Machine วู้
Slot Machine โอ้ โอ้โหยิ่งดึกยิ่งคึกจริงๆนะคะเด็ก
ตอนนี้ Slot Machine มา
สมัยนี้ <laughs>
ทุกๆคนได้มา standby แล้วเนาะมาถึงแล้วเนาะนะครับมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมวงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวงสุดท้ายจริงๆนะครับแล้วก็เอ่อ
มาแล้ว เขาเขาไม่ได้มีแค่แบบดนตรีใช่ไหมเขามีแบบว่า
เอ่อคงไม่เออ
เฮ้ยอุ๊บไว้
ด้วยแนวดนตรีของเขาต้องมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
วู้หนูว่า
ด้วยด้วยด้วยเอ่อด้วยแนวดนตรีของเขา
กระชุ่มเลยทีเดียวกระชุ่มกระชวยกันเลยนะคะ
นะครับผมเราหา ต้องบอกกันเราหาไม่ได้เท่านี้จริงๆ <laughs> เราหา
อุ๊ยก็ดีแล้วนะดีมาก
ก็ดีแล้วนะ ก็ดีแล้วเนาะนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับวงของบางมดด้วยนะครับสำหรับนักศึกษาบางมดเนาะวันนี้อยากเห็นมากเลยมากันเยอะแยะ
ค่ะ จ้ะ
โอ้เยอะเยอะ
ค่ะ
เยอะแยะมากๆเลยนะครับวันนี้มาเต็มวงมากๆต้องใช้เวลาเซตเครื่องประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ทำ
ยี่สิบนาทีเล่นอีกห้านาที
ใช่
เออทำไมเขาใช้เวลาคุ้มๆเนาะ อ่าสำหรับผู้สนับสนุนเรามานะคะพี่ทอย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักๆเราก่อนเลยนะคะสุดท้ายแล้ว ขอขอบคุณ บี อี ซี Tero Music นะคะห้องซ้อม Power and นะคะ Classroom Tutor at ลานไม้ Boomer Production นะคะสำหรับเครื่องเครื่องเสียงต่างๆนะคะชัยภู Music Goose และร้าน Music ค่ะ
ครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีร้านมังกี้นะครับร้านเจนีเนาะนะครับแล้วก็ร้านตาหวานเบียร์วุ้นนะครับผม
ค่ะ จ้ะ เออ อยู่ดึกมาก
<laughs> เฮ่ใหญ่เลยบอกตาหวานเฮ่ใหญ่เลยนะครับน้าอ๋อย
เออ
stage นะครับก็คือเอ่อคนที่เอื้อเฟื้อ
ค่ะ
stage ใหญ่ๆตรงนี้มาให้เรานะครับผมรวมถึงร้านลุงสลืมสลือนะครับ
เวทอ่า ค่ะ
นะครับแล้วจากนั้นก็เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ จี ดี เอ็ม Design and Production นะครับตกแต่งภายในครบวงจรโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับและสุดท้ายนะครับผมร้านอาหารมุสลิมนะครับร้านแรกบนแคนทีนของเรานั่นเอง
ค่ะ อ่าเรียกได้ว่า
นะครับผมนี่ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักๆของเรานะครับผม
จนจบงานเลยเนาะถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเหล่านี้ก็ไม่สามารถมีงานนี้ได้อืม
อ่ะหลักๆแล้วมีรองด้วยตอนนี้ยังเหลือ
มีรองยังยังยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
มีอะไรงัดมาตอนนี้สุดท้ายแล้วหมิว
แนะมาตอนนี้นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะกลับไปอาบน้ำนอน
ครับ
ใช้ผ้าขนหนูตาอากูกำลังโกรกสีผม
<laughs>
เออ
อากูอากูมีผมเหรอวะ
เอออากูกรกสีผมด้วยพี่ วัยรุ่นนิดนึง เราจะไม่ยอมให้ผมงอกไม่เอา
อากู
ไม่เอาค่ะ
อากูกอกสีอะไรมาฮอกกานีเหรอ ดี
สีดำก็พอมั้งกู
เออ อากูดีอากูดีมี
อ่าและ สำหรับงานหนักคืนนี้ค่ะพี่
ครับผม
ยาเหน็บตาโยคีขี่แพะไล่สำหรับสุภาพบุรุษผู้ไม่บริสุทธิ์ทางรูทวาร มันเป็นยังไงวะรู้รู้ไม่บริสุทธิ์หนูไม่รู้
ยาโยคีคืออะไรวะแป้งโยคีเหรอ
โยคีขี่แพะไล่ด้วย
โยคีขี่แพะไล่
ขี่แพะไล่ด้วย
สำหรับบุรุษที่ไม่บริสุทธิ์ทางรูทวาร
ไม่บริสุทธิ์ทางรูทวาร จ้า ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
มึงไปหามาจากไหนวะหมิว
เออไม่รู้เขาโทรมาเขาโทรมา
อ๋อก็โทรมาบอกใช่ไหมครับว่าเป็นสปอนเซอร์รองๆเนาะมีอีกไหม
หนูไม่ได้ทำอะไรเขาเลย ค่ะ
มีอีกไหม
มีค่ะพี่สำหรับท่านชาย ดูนี้งานงานผู้ชายเยอะมาก
เออ
ใบมีดโกนยินหลุดเลือดสาดแม้ปาดเพียงครั้งเดียว
อันนี้เป็น
เอาอย่างเดียว
อันนี้เป็นคุณสมบัติเขาจริงๆใช่ไหม
ใช่มีค่ะคุณพี่
ยังไงลูก
ดูขอตัวสุดท้ายสำหรับเบรกนี้
ครับผม
ถั่วลิสงตราโกแย่โกแย่มันทุกเม็ด โกโกแย่เก่งมาก มันทุกเม็ด
โกแย่มันมากเลย มันทุกเม็ดนะครับเม็ดเม็ดน้ำตาลเมื่อกี้ด้วย
เม็ดเม็ดน้ำตาลมิดถั่ว
โอเค ผู้สนับสนุนเราของเราใช่ไหม
พอแล้ว ใช่
เอออันนี้ดีอันนี้ดีต้องขอบคุณมากๆนะครับนอกจากจะมีหลักแล้วต้องมีรองด้วยนะครับผม
ไม่ได้สนับสนุนอะไรเลย ค่ะ
วันนี้ผู้คนหนาแน่นมากมองไปมืดตึ๊บเลย
หนาแน่นมากจริงๆ
เนาะ
อุ้ยบนบนอัฒจันทร์ยังมีเลยคุณพี่ที่เดินเข้ามาก็มี อ่า
โอเคนะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับวงสุดท้ายนำนะสำหรับค่ำคืนนี้
ค่ะ
นะครับผมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆกับวงส้มเปรี้ยวเสียวสถาน
เสียว สวัสดีค่ะ ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็เหมาะบ่าวมาก็มาตอมอีแม่น้องห่างละเปิ้นตึงบ่ยอมละถึงไผมา
ตอมตึงบ่ฮือไกลไผบ่ได้ยุบไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาขอยกอามือไว้บ่าวเนื้อบ่าวตายอดเอา บอกว่าเมืองกรุงบอกว่าบ้านนอกบ่ามาอู้มาหยอกตัวน้องก็เขินและจะบอกอีแม่จะไปข้างเมินกลัวได้เขินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปังหุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาวก่อนนอบีจัน ถ้าแม่เลิกข้างมาโวยโวยนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สัวคือภัยถ้าปอป้อใจดีจะฮักจนวันตายบ่ลายใจฮักไผ่ฮักมันปะปอใจคิดจุเดี๋ยวหาว่าดูไอายเฮยจะล็อกคอตีเขาเลยจะทางไอเอ้ยบีจัน มี ละนอนอ ละนาย ก็น้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็เหมาะบ่ามาก็มาตอมอีแม่น้องหาละเปิ้นตึงบ่ยอมละถึงไพ่มาตอมตึงบ่ฮือไกลไพ่บ่ได้ยุบไพ่บ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาขอยกอามือไว้บ่าวเนื้อบ่าวตายอดเอา บอกว่าเมืองกรุงบอกว่าบ้านนอกบ่ามาอู้มาหยอกตัวน้องก็เขินและจะบอกอีแม่จะไปข้างเมินกลัวได้เขินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาวก็นอบีจัน ถ้าแม่เลิกข้างมาโวยโวยนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สัวคือภัยถ้าปอป้อใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายใจฮักไผ่ฮักมันปะปอใจคิดจุอย่าหาว่าดูไอายเฮยจะล็อกคอตีเขาเลยจะทางไอเอ้ยบีจัน มี ละนอนอ ละนาย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงเปิดใจสาวแต่นะคะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะคะพวกเราส้มเปรี้ยวสี ก็ธนบุรีนะคะ ค่ะ อ่ะก็ก่อนอื่นก็มารู้จักกับสมาชิกของวงพวกเราก่อนนะคะ ทางด้านเครื่องเป่านะคะ ก็มีป้อม มีเต้ย มีเอ แล้วก็มีอ้นนะคะ ส่วน percussion ของเรานะคะ ก็น้องปาร์คนะคะ ด้านหลังของเรามือกลองนะคะ ชุนค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ คีย์บอร์ดนะคะ มอสค่ะอ่าคราวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็สาวๆสวยๆของเรานะคะ ก็ทางด้านนี้นะคะ ก็คนแรกนะคะ ชื่อเอิงนะคะ คนที่สองนี่ก็เกตค่ะ มาดูทางด้านฝั่งนี้นะคะ คนนี้ก็น้องแนนนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ จันเจ้าค่ะ แล้วก็ตัวนักร้องเองนะคะ แป้งค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็มาสนุกกันต่อเลยละกันดีกว่าค่ะ แต่งงานกันเถอะค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักที่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอที่เป็นเห็นแต่เธอ ทำ ตีลูกเธอจนเมื่อยังเคยโธ่เอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอย่าแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวิแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเธอจนเมื่อยังเคยโธ่เอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอย่าแต่งงานกับเธอ อย่าแต่งงานกับเธอ อย่าแต่งงานกับเธอ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล เสียงปรบมือดังๆกับส้มเปรี้ยวเสียวสถานครับโอ้ยทำไมมันมาเยอะจังวะ
โอ้โห มวลมหาประชาชนจริงๆคุณพี่
เดี๋ยวก่อนอยู่กันก่อนนะอ่ะมิวไปทางนู้น
บอกเลย อย่าเพิ่งลงนะคะ
ฮะ
โอ้โห
โดดอะไรล่ะเขาเป็นผู้หญิง
<laughs> อันนี้กับอะไรเนี่ย
นิสัยอะไรนะ มันถอดไม่ได้มันคนละอย่างกัน
อะไร
อ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวฝากไมค์ไว้ที่เอิงก่อนละกันเนาะนะครับผมต้องทำความรู้จักกันอย่างนี้นะครับว่า
โอ้ ค่ะ
ห้าสาวนี่เอ่อเป็นชีลีเดอร์นะครับแล้วก็เป็นที่เรียกว่าเป็น
เป็น
ชุดกิจกรรมต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัยเรานะครับแล้วก็นี่ก็เป็นนักร้องทุนเพชรพระจอมเกล้าด้วยนะครับสำหรับแป้งเนาะนะครับ
<laughs> ของมหาลัยเนี่ยแหละอ่า ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนเอาขอเรื่องด่วนก่อนแล้วกันนะครับขอตัวแทนนะครับมหาวิทยาลัยและสองท่านนะครับผมที่ไม่ได้เป็นเอ่อนัก
พี่ทอย อ่าอ่า ไม่เป็นนักดนตรี
เอ่อไม่ได้เป็นนักดนตรีนะครับมาเจอกันข้างเวทีก่อนนะครับผม
อ่า
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมมือกันสักนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวถอยหลังไปอีกสักนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพบเจอกับศิลปินนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยเนาะ
อ่า ถอยหลังนิดนึงนะคะสำหรับ อ่า ความกันตรงนั้นด้านหลังถอยถอยไปนิดนึงนะคะ
นะครับขอ เอาอะไรอีกอะเอาอีกเอาอีกเอาอะไรอีก อ่า
เอ้ย
ครับผมให้ขยับสักนิดนึงนะครับกันรัวนะครับผมอ่า
ค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับห้าสาวอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งขายของขายของว่าง
ห้าสาวก่อนโอ้โห เรียกได้ว่าคนกรูกันเข้ามายิ่งใหญ่
ขายของ ขาย
ขายอะไร
มหามโหฬารมาก
ของอ่า
ขายอะไร
นะครับผมอ่ะคนแรกเกตนะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือให้เกตด้วยครับ
จ้า อ่า
เกตมีแฟนยังลูก
แนะแนะนำ
อ่ะไม่ให้เกตหน่อย
อันนี้ต้องขายเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ขายต้องขาย
ต้องขายเลยนะคะ
ต้องขายมีมีแฟนหรือยังครับ
ต้องขาย
ยังใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีอ่าเกตยังไม่มี
ยังไม่มีโอ้ยโสดด้วย อ่า
ครับผม เกตยังไม่มีอ่ะ เอิงคนนี้เอ
ถัดมา เออิ
งไหนใครเป็นแฟนคลับเอิงบ้างครับเสียงหน่อยเร็วโอ้ย
โอ้
แฟนคลับเอิงหนาแน่นมากเลยอ่ะเอิงมีแฟนยังครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีแฟ
ฮะ ฮะ ด้านนี้ชีบอกยังยังยัง
น <laughs> เฮ้ย
เชียร์มายัง
ให้เขาตอบก่อนสิ
เออ
อ่ะแป้งแป้ง
ค่ะ
แป้งนักร้องนำของเราวันนี้สวยมากนะครับผม
สวยมากสวยมากจริง
แป้งใครเป็นแฟนคลับแป้งบ้างครับ
โอ้ ร้องเพลงเพราะด้วย อ่ะ พี่แป้งพี่แป้งมีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังยังโอ้โห
ยังนะครับ
เต็มปากเต็มคำค่ะยังไม่มีค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนขอตัวแทนสองท่านนะครับมหาวิทยาลัยทั้งสองท่านนะครับที่ไม่ได้เป็นนักดนตรีเนาะมาเจอกันข้างเวทีตอนนี้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าจะทำการรวบรวมคะแนนนะครับผมจะได้เป็นพยานด้วยนะครับมาอ้อมหลังเวทีก็ได้
อ่า อ่า ด่วนเลยนะคะด่วนเลย
นะครับผมอ่ะ
จ๋าโอ้มีคนเรียก
ถัดมาถัดมาถัดมาน้องน้องแนน
ค่ะ น้องแนนอ่า
ไหนใครแฟนคลับน้องแนนครับ โอ
โอ้โห้
ย แนนนี่
โอ้โห
แนนนี่แฟนคลับทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ
ผู้หญิงด้วยกรี๊ดดังมากค่ะ
เอ อเออเออให้เห็นหน้าจริงกันแบบนี้เลยนะครับผมอะไร
เอา พี่คะบอกตังค์ด้วย
กูเบื่อผู้บ่าวหน้าห้านมากเลยเนี่ย
เขาบอกแบงค์ด้วยค่ะ
ผู้บ่าวหน้าห้าน
เออ
น้องแนนมีแฟนหรือยังครับ
ต้องไปถามเด็กโยธานะคะ
งาน งานเข้าวาย
ว้าว
ไหนนะให้ถามคนไหนอะถามคนไหนอะ
เฮ้ย
อ๋อตอนตอนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นไม่เห็นอ่ะสุดท้ายบ้าง
อ่ะสุดท้ายค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับจันเจ้าหน่อยเร็ว
จันเจ้าโอ้โห
ดี จันเจ้าเธอเธอ เอฟ ซี เธอดีมากจันเจ้า
อันนี้ยังบอกแบงค์อยู่เลยคุณพี่
ตรงนั้นคืออะไร กูเบื่อผู้บ่าวหน้าห้านมาก
ให้ทางกระเป๋าตังค์เลย
จันเจ้าคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยตอนนี้
ค่ะ จ้า
จันเจ้ามีแฟนหรือยังครับ
โอ้โห
เออแต่ต้องถามเด็กเก็บ
อ่ะ
ว่าไงนะ
มีคนกระซิบบอกว่า
ว่า
ลองไปถามเด็กเคมเอ็นเ
อ๋
โอ
ออ
้
อ
ไอที่ไป
เออ
เอาวะ
ถามนี่คืออะไร
เคมเอ็น
ทุกคนทุกคน
เอ
What
ทุกคนร้องปิ่มปิ่ม
อ เคมเอ็นคืออะไร
get เหรอ you get เหรอ เก็บ เอ็นคืออะไร
you get เหรอเออ
เออ
อ๋อนะครับนี่ก็เป็น
อ่า
อ่าห้าสาวนะครับที่เรียกได้ว่าเรามาปิดท้ายกับค่ำคืนนี้
จ้า ของดีบางมดของดีบางมดบอกแล้ว
นะครับผมอ่ะให้เธอไปพักผ่อนกันดีกว่านะขอเสียงปรบมือให้กับห้าสาวด้วยครับ
อ่า ค่ะ อ่าขอขอบคุณส้มเปรี้ยวเสียวสถาน